สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เข้าใจครับว่ากว่าจะได้พบคนที่คุณรัก และเขาเองก็รักคุณนั้น เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก ความรักถือเป็นหนึ่งในเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่อย่าลืมครับว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ แต่เมื่อคุณเกิดตกหลุมรักใครสักคนมากๆ สมองก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆ กับตอนดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติด ดังนั้นวันนี้ ผมจะพาคุณไปดู 5 สัญญาณบ่งบอกว่าคุณเข้าข่ายเสพติดแฟน นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน คุณเข้าข่ายเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 มีเวลาให้เพื่อนน้อยลง คุณอาจจะเลยจุดที่เพื่อนโทรหรือทักมาชวนไปไหนมาไหนด้วยแล้วก็ได้ครับ เพราะรู้ว่าถึงชวนไป คุณก็คงปฏิเสธ ตั้งแต่มีแฟน คุณก็มีเวลาให้เพื่อนน้อยลง รวมถึงใส่ใจความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ น้อยลงด้วย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่ลืมให้เวลากับตัวเองอีกด้วยครับ ข้อที่ 2 มีเขาต้องมีคุณ ถ้าเป็นไปได้ คุณอยากอยู่กับเขาในทุกๆที่ที่เขาไป และจะรู้สึกเหมือนว่าชีวิตขาดอะไรไป ถ้าหากต้องไปไหนมาไหนคนเดียว มีแฟนอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจกว่า แม้จะต้องไปในที่ที่คุณไม่ชอบ หรือทำกิจกรรมที่คุณไม่อยากทำ แต่ถ้าแฟนจะไป คุณก็ยินดีที่จะไปครับ ข้อที่ 3 หึงไม่เลือก คุณรู้สึกหงุดหงิดและไม่ชอบให้ผู้หญิงคนไหนก็ตามเข้าใกล้แฟนของคุณ แม้ว่าจะเป็นเพื่อนของเขาก็ตาม หรือแค่เขาหันไปมองคนอื่น ขืนเป็นแบบนี้บ่อยๆ อาจทำให้เขารู้สึกอึดอัด และคิดว่าคุณงี่เง่า ไม่มีเหตุผลได้นะครับ ข้อที่ 4 ไม่กล้าตัดสินใจ เมื่อต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณมักจะพูดประโยคที่ว่า เดี๋ยวถามแฟนก่อน ไม่กล้าตัดสินใจอะไรคนเดียว แม้บางอย่างจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่คุณก็อยากปรึกษาและให้เขามีส่วนร่วมตัดสินใจในทุกๆเรื่องด้วยครับ ข้อที่ 5 เผลอพูดถึงเขาตลอด คุณเผลอพูดถึงเขาต่อหน้าคนอื่นบ่อยๆ เพราะคุณคิดถึงเขาอยู่ตลอด หรืออยากจะอวดให้คนอื่นรับรู้ว่าความรักของคุณทั้งคู่มันดีขนาดไหน รักล้นอก จนต้องพูดออกมานั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 5 สัญญาณบ่งบอกว่าคุณเข้าข่ายเสพติดแฟนจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาถ้าตรงเป๊ะทั้งหมดแปลว่าคุณติดแฟนเข้าขั้นโคม่าแล้วล่ะครับมันอาจจะดีในช่วงแรกๆแต่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในระยะยาวเปราะบางได้เพราะอาจทำให้เขาอึดอัดและเบื่อกันเร็วขึ้นถึงแม้จะรักกันมากก็ควรเว้นที่ว่างระหว่างกันไว้บ้างก็จะดีนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gangbeauty.com ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ